จุงกะโนเมะแซมไซครับทักทายเป็นภาษากุย แปลเป็นไทยว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันแล้วครับกับลุงแมวทางช่อง YouTube ชุมชนชาวกุย วันนี้ลุงแมวจะพามาทำ ต้มยำไก่สูตรน้ำข้น เมนูคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกนะครับ เมนูนี้ทั่วโลกยอมรับว่าอร่อยครับ จะทำไงวัตถุดิบอะไรตามลุงแมว วัตถุดิบก็มีไก่บ้านหนึ่งตัวครับนี่ก็สับเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปคลุกเกลือโรยเกลือแล้วก็คลุกๆขยำขยำล้างน้ำสัก2น้ำ3น้ำให้สะอาดเครื่องในก็เหมือนกันครับทำเช่นกัน ดูสมุนไพรเรา สมุนไพรมี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี มะขามเปียกนะครับอันนี้คือสมุนไพรเราจะใส่สีเรียก พริกแห้งอันนี้จะเอาไปคั่ว หอมแดง เห็ดฟาง มะเขือเทศ มะนาวอันนี้ไม่บีบตอนท้าย พริกกับกระเทียมครับอันนี้จะไปตำโขกโขกโขกพอละเอียดพอหยาบๆมีน้ำพริกเผา นมจืด โรย ปรุงก็มี ผงชูรส รสดีน้ำปลาครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปคั่วพริกกันก่อน เดี๋ยวคั่วพริกนะครับ ตักเก็บก่อนครับสุกแล้วพอละ เย็นพอเย็นมันจะกรอบครับ ตำพริกกระเทียมครับ ตำพอหยาบๆนะครับไม่ต้องตำเละมาก ไม่ต้องละเอียดมาก ประมาณนี้ครับเนี่ย เรียบร้อยครับ บี้พริกที่เย็นแล้วมันจะกรอบๆครับ ตั้งเตาครับ เกลือครึ่งช้อน เครื่องแกงชุดแรกเราจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งก่อนครับข่า ก็ครึ่งหนึ่งตะไคร้ก็ครึ่งหนึ่ง รากผักชีใส่หมดเลยครับ ใบมะกรูดก็ใส่ครึ่งหนึ่งครับมะขามเปียกใส่หมดเลยครับ ปิดฝารอน้ำเดือดครับ เดือดเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เนื้อไก่ลงไปเลยครับ พอเอาเนื้อไก่อะไรทุกอย่างลงนี้เราจะตอนนี้ไม่ต้องไปค้นไปทำอะไรครับมันจะคาวอันนี้เครื่องในครับใส่ไปเลยครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวก็ ปิดฝารอให้ไก่สุก นี่ไก่สุกครับจะสุกครับไก่สุกแล้วครับแต่มันจะยังเหนียวไก่เหนียวมากครับเพราะไก่นี่มันค่อนข้างจะแก่ครับ มันจะตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนครับ ตักฟองออกครับเพื่อเอาไม่ให้มันคาวครับ ตักเสร็จออกเราจะตุ๋นไฟเบาอยู่ ไฟอ่อนอยู่ประมาณ30นาที30นาทีผ่านไป ลองมาเช็คดูที่ว่าไก่เนี่ยนุ่มหรือยังถ้าไม่นุ่มก็ ตุ๋นต่อไปถ้านุ่มแล้วก็จัดการทำต่อได้เลย เช็คดู เรียบร้อยครับนุ่มแล้วใส่สมุนไพรชุดที่2ไปครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง ใส่ไปเลย มะเขือเทศใส่ไปเลย ปิดฝาแล้วเร่งไฟให้รอให้มัน สมุนไพรออกกลิ่นนะครับมันมีส่งกลิ่นเรียบร้อยแล้วครับ เห็ดฟางใส่ลงไป รสดีเพิ่มความนัวความกลมกล่อมของน้ำซุป มันจะได้อร่อยขึ้นอีก น้ำพริกเผา ปิดฝาครับรอให้เห็ดสุกก่อน สุกยัง นิดหน่อยนิดหน่อย สุกแล้วครับเนี่ยสุกแล้ว เบาไฟได้เลยทีนี้ ปรุงเพิ่มพริกเผานิดนึงเพื่อสีสัน พริกเทียมที่ตำไว้ ใส่ลงไป ผงนัวผงนัวใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ แต่ลุงแมวนี่ชอบมาก ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีน้ำปลา นมข้น สีสันใช้ได้เลยพี่น้อง ปิดไฟแล้วใส่ผักได้เลยครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งครับ3อย่าง บีบมะนาว3ลูก ความเปรี้ยวตามใจชอบเลยครับชิมดูก่อนก็ได้นะครับ หรือไปบีบมาตอนตักใส่ชามก็ได้ครับมะนาว แนะนำเวลาบีบมะนาวอย่าบีบตอนที่เรา ปิดไฟนะครับ ต้องปิดไฟก่อนนะครับไม่งั้นมะนาวมันจะออกขมๆ พริกแห้งที่คั่วไว้ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนี่นะเสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามไหมครับ ต้มยำไก่บ้านสูตรน้ำข้น เมนูลุงแมวครับ เราไปตักใส่ชามมาเลยนะครับ จัดชามให้สวยงาม มีไข่ด้วยเครื่องในสุดยอด ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับที่มาชมยังไงก็อย่าลืมฝาก กด แชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ลุงแมวนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของลุงแมว ในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เราก็จะขอ จบของทุกท่านด้วย คำว่าขอบคุณทุกท่านนะครับนี่ที่เหลืออยู่เต็มหม้อครับขอบคุณครับที่รับชมลุงแมวนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ